สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ซ่อนค่ะก็ได้เดินทางมาใต้สุดปลายด้ามขวานไทย เมืองที่ขึ้นชื่อว่าโอบล้อมไปด้วยขุนเขา ใครที่มาสัมผัสโอโซนแห่งนี้นะคะ ต้องตั้งใจที่จะมาพื้นที่นี้จริงๆค่ะ เหมือนกับพี่ซ่อนนะคะที่ได้มากี่ครั้งก็ไม่เคยเบื่อเลย แถมยังหลงรักชุมชนที่นี่ด้วย ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะพี่ซ่อนค่ะมากันที่หมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนา สิบสอง อำเภอสุขีริน จังหวัดนราธิวาสหมู่บ้านท่องเที่ยวที่มีเรื่องเล่ามากมายให้ได้มาเรียนรู้และสัมผัสในความเป็นอัตลักษณ์ของที่นี่ค่ะ หมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนา สิบสอง ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีความน่าสนใจในหลายๆด้านจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ชุมชน ซึ่งเป็นแหล่งรวบรวมภาพถ่าย อาวุธยุทโธปกรณ์ เครื่องมือเครื่องใช้ สมัยที่สมาชิกในชุมชนเป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์มาลายากรมสิบค่ะ ซึ่งเป็นหน่วยปฏิบัติการย่อยที่ได้ทำการสู้รบกับรัฐบาลมาเลเซีย จากความขัดแย้งทางอุดมการณ์การเมืองการปกครอง นำไปสู่การสู้รบระหว่างกันนานหลายสิบปีค่ะและเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะคะ ก็ได้มีการเจรจาสันติภาพ รวมทั้งเซ็นสัญญายุติการสู้รบอย่างเป็นทางการ โดยมีรัฐบาลไทยเป็นตัวกลางในการเจรจา ระหว่างรัฐบาลมาเลเซีย และพรรคคอมมิวนิสต์มาลายาค่ะ ได้ยุติการสู้รบด้วยอาวุธ และสลายกองกำลัง มาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย จนได้จัดตั้งเป็นหมู่บ้าน ชื่อหมู่บ้านว่ารัตนกิติสี่ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ ก็เป็นที่รู้จักและก็เป็นที่ยอมรับของนักท่องเที่ยว ทั้งในพื้นที่ นอกพื้นที่ ว่าหมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนา สิบสอง ค่ะ แต่วันนี้นะคะพี่ส้นขออาสาพาคุณผู้ชมมารู้จักอีกมุมหนึ่งของหมู่บ้านที่นี่ ว่าทำไมหมู่บ้านแห่งนี้สามารถจัดการเรื่องการท่องเที่ยวโดยชุมชนเอง และก็มีหน่วยงานมากมายที่ได้เข้ามาสนับสนุน จนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ใครมาจังหวัดนราธิวาสแล้วต้องมาให้ถึงสุขีริน หมู่บ้านแห่งนี้นะคะ มีต้นทุนทางธรรมชาติสูงมาก ไม่ว่าจะเป็นน้ำ ดิน อากาศ จนทำให้ชาวบ้านที่นี่ทุกคนทำการเกษตร และนำผลผลิตทางการเกษตร มาเป็นจุดขายของโปรแกรมท่องเที่ยว นั่นก็คือชุดสำรับอาหารที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวในแต่ละมื้อค่ะ เริ่มต้นมื้อเช้าที่อร่อยอย่างโรตีที่ทานคู่กับน้ำชา นั่งกินท่ามกลางสายน้ำ พร้อมกับสูดอากาศที่บริสุทธิ์ บอกเลยว่าฟินจริงๆค่ะ พอเที่ยงนะคะก็ทานอาหารแบบลอยน้ำ ก็เก๋ไก๋ไปอีกแบบ กินไปเล่นน้ำไป หรือจะนั่งกินริมตลิ่งก็ได้นะคะ อาหารส่วนใหญ่ของชุดสำรับที่นี่นำมาเสิร์ฟนะคะ ก็เป็นเมนูที่บอกเล่าเรื่องราวของกรมสิบในอดีตทั้งสิ้นค่ะ
โอ้ยคุณผู้ชมค่ะถือว่านะคะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมแล้วเป็นกิจกรรมแบบน้องใหม่เลยค่ะของหมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนา สิบสอง ของอำเภอสุขีรินจังหวัดนราธิวาสนั่นก็คือว่าการรับประทานอาหารท่ามกลางธรรมชาติ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
น้องห้าไหนบอกพี่ส้นเลยว่าอันนี้เป็นกิจกรรมอะไรตรงนี้ค่ะ
ก็คือจะเป็นกิจกรรมทานอาหารกลางวันกลางสายน้ำเลยค่ะก็คือลอยน้ำเลยค่ะ
อืม มันแตกต่างยังไงปกติเราก็เคยเห็นอยู่นะรับประทานอาหารแบบกลางน้ำอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็คือของเราอ่ะจะเป็นอาหารของดั้งเดิมสมัยก่อนนะคะที่มาประยุกต์เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่หลากหลายอะค่ะแล้วก็วัตถุดิบต่างๆที่เรานำมาใช้อย่างเช่นทำเป็นถาดอะไรแบบนี้เราก็จะเอาจากธรรมชาตินะคะโดยไม่ใช้พลาสติกอะค่ะในการ
อืม
ทำทำอาหารนะคะ
อืมก็คือว่านอกจากที่เราจะได้รับประทานอาหารท่ามกลางธรรมชาติที่แบบว่าสดชื่นแบบนี้แล้วหนึ่งนักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยก็จะได้ช่วยกันแบบรณรงค์ในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยใช่ไหมคะทางพื้นที่เองแล้วก็นักท่องเที่ยวเองก็ช่วยกันเหมือนกับภาชนะที่ใส่อาหารนี้เราก็จะไม่ใส่เป็นพวกพลาสติกใช่ไหมคะเราจะใส่เป็นแบบเป็นใบตอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ไม่ค่ะ เป็นใบตองแล้วก็ไม้ไผ่อะไรอะค่ะ
ไม้ไผ่โอ้แล้วแบบเมนูวันนี้เลยที่ทีมงานมาเนี่ยจะเป็นอะไรเอ่ยวันนี้
ค่ะ ก็คือจะมีข้าวผัดผักกูดอะค่ะใส่ผักกูดเข้าไปเลยอะค่ะ
โอ้ผัก อ๋อค่ะ
แล้วก็มีอ่าไก่ทอดสมุนไพรอะค่ะก็คือจะมีส่วนผสมของดอกดาราเข้าไปนิดนึงค่ะเพื่อให้ก้ลิ่นมันได้ค่ะแล้วก็จะมีผักลวกผักลวกก็จะเป็นดอกดารากับอ่า
โอ
หยวกกล้วยอะค่ะแล้วก็จะเป็นน้ำบูดูอะค่ะ
ก็คือว่าเมนูแล้วก็ที่ใช้ทำในแต่ละมื้อนี่ก็คือจะเป็นวัสดุที่
ที่อยู่ในชุมชนเลยค่ะ
ที่อยู่ใน ชุมชนนี่แหละใช่ไหมคะแต่ก็คือว่าเมนูนี้ก็คือจะสลับ
ใช่ สลับเปลี่ยนกันไปอะค่ะ
เปลี่ยนกันไป โอ้คุณผู้ชมค่ะพูดอย่างนี้แล้วค่ะเดี๋ยวพี่ส้นนะคะต้องแบบขออนุญาตช่วยกันทำแล้วพอทำเสร็จเนี่ยเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากเพราะเราจะต้องไปรับประทานแบบ
กลางชายกลางน้ำเลยค่ะ
กลางน้ำ ตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพนะว่ากลางน้ำนี่เวลารับประทานนี่มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวอีกสักครู่พอเราทำเสร็จนี่แหละเดี๋ยวเราจะไปร่วมรับประทานพร้อมกันค่ะ
<laughs> ค่ะ
อีกหนึ่งกิจกรรมไฮไลท์ของหมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนา สิบสอง อำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสค่ะถือว่าเป็นกิจกรรมไฮไลท์น้องใหม่เลยนะคะที่ตอนนี้ค่ะทางชุมชนนะคะได้กำลังคิดค้นเพื่อที่จะเตรียมนักท่องเที่ยวค่ะให้มารับประทานอาหารท่ามกลางสายน้ำถือว่าเป็นต้นน้ำสายบุรีแล้วก็กับบรรยากาศที่สดชื่นแห่งนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะพี่ส้นแอบกระซิบค่ะว่าการรับประทานอาหารมื้อเที่ยงของที่นี่นะคะไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเพราะว่าเขาจะเอาอาหารนะคะสำรับต่างๆค่ะล่องแพแล้วก็ทำให้เราเนี่ยรับประทานอาหารท่ามกลางแม่น้ำตรงนี้ละค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะพี่ส้นจะพาคุณผู้ชมค่ะว่าเอ๊ะเขารับประทานอาหารกับกลางน้ำนี่เป็นแบบไหนกันค่ะ Amazing มากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็รวมไปถึงพี่ส้นก็ตื่นเต้นมากด้วยเช่นกันกับการทานอาหารในรูปแบบใหม่ค่ะทานกันแบบกลางน้ำกันเลยทีเดียวใช่ไหมคะแบฮาคะ
ถูกต้องครับ
นี่แบฮาบอกพี่ส้นหน่อยตรงนี้เขาเรียกว่าชุดอะไรคะ
อันนี้เอ่อเป็นชุดสำสำหรับอาหารลอยน้ำครับ
อ่าเพราะว่าเราทานกันในน้ำเลยแล้วก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแม่น้ำสำคัญก็คือต้นน้ำสายบุร
ต้นน้ำสายบุรีใช่ครับ
ี เมนูในวันนี้มีอะไรบ้าง
แล้วก็เอ่อเดี๋ยวผมขอเล่าถึงที่มาที่ไปก่อน
ที่มา ใช่ว่าเอ๊ะทำไมจะต้องมาเราต้องกินแบบไม่ธรรมดาด้วยกินแบบธรรมดาได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ อ่าอ่าอันนี้ก็จะเป็นอ่าความคิดของน้องๆเด็กๆรุ่นใหม่ที่อยากจะมาผสมผสานระหว่างเมนูพื้นบ้านแล้วก็ในสไตล์การเสิร์ฟที่แบบทันสมัยขึ้นมานิดนึง
ค่ะ อืม อ่าจะดูแบบผสมผสานระหว่างเมนูบ้านๆกับการแบบตกแต่งให้มันดูแบบ modern ขึ้นมา
ใช่ครับ
ค่ะ แล้ว
แล้วก็ อ่าเมนูของเราก็จะมี ข้าวผัด อ่าผักกูด
ข้าวผัดผักกูด
ใช่ครับแล้วก็จะมีอ่าไก่ทอดสมุนไพร
อ่า
แล้วก็จะมี
อันนี้
อ่ายอดมันสำปะหลัง
อ๋อค่ะ
เอามาผัด แล้วก็จะมีผักเคียงก็จะมีทั้งลวกและก็สด
ผัก อ่าก็จะเป็นอาหารนี่แหละทางท้องถิ่นของทางภาคใต้ของเราด้วยแล้วก็เป็นผลไม้
ใช่ครับ ใช่ครับผลไม้ก็จะเป็นกล้วยที่ตัดได้ในชุมชนนี่แหละครับ
อ๋อก็คือว่าจะเป็นผลไม้นี่ตามฤดูกาลเลยถ้าเกิดว่า
ตามฤดูกาลเลยครับ
เพราะที่นี่นะถือว่าอุดมสมบูรณ์มากนอกจากจะได้มาท่องเที่ยวธรรมชาติแล้วในเรื่องของผลไม้นี่ก็เป็นแหล่งเหมือนกันเลยใช่ไหมคะน้ำที่เห็นอยู่
ใช่ครับ แล้วก็ เสิร์ฟพร้อมน้ำดื่มที่เป็นน้ำดอกอัญชัน
น้ำอะไร ดอกอัญชันโอ้ยไอเดียนี้แบบว่าสุดยอดมากๆเลยถือว่ามันไม่ธรรมดาจริงๆคุณผู้ชมคะเพราะว่าเราต้องทานกันแบบในน้ำถ้าเราจะทานบนฝั่งได้ไหมอ่ะ
<laughs>
<laughs> ไม่ได้
เซตแบบนี้ก็แนะนำให้ให้
<laughs> อันนี้ต้องทานตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ลองทำในน้ำครับ
โอ้และอีกอย่างคุณผู้ชมค่ะพี่ส้นอยากจะบอกว่าเมนูที่ทำมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นวัตถุดิบก็คือว่าอยู่ใน
วัตถุดิบที่ได้มาจากในชุมชนหมดเลยครับใช่ครับ
ชุมชนของเราเลยใช่ไหมคะแล้วเวลาเราจะทานนี้เราทานกันยังไงเนี่ยให้ทานแบบเดิมๆเลยใช่ไหม
เดิมๆเลยครับ
โอ้ยคุณผู้ชมเห็นแล้วตื่นเต้นมากๆเลยถ้าเกิดว่าใครสนใจนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งทริปของหมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนาสิบสองที่กำลังแบบเนี้ยคิดคนคิดขึ้นมาใหม่
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมใหม่ของทางอ่ากลุ่มท่องเที่ยวของเราครับ
กิจกรรมใหม่ ใช่ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะคะอยากจะลองแบบทานอาหารแบบพิสดารดูแบบลองแบบใหม่ๆแบบทานไปแช่น้ำไปพี่ส้นอยากจะบอกว่ามันเย็นสบายมากเลย <laughs> เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มมาทานด้วยกันเลยดีกว่า
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เอาละนะ มาเลยค่ะ
ต้องช่วยกันจับนิดนึง <laughs> มัน
นี่แหละเห็นไหมนอกจากว่าเรา
มันจะต้องใช้เทคนิคอะไรเลย
ใช่ค่ะนอกจากที่ว่าเราจะได้ทานอาหารที่อร่อยแล้วนะคุณผู้ชมค่ะพี่ส้นอยากจะบอกว่าเป็นถึงความสามัคคีด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าเราจะต้องแบบร่วมด้วยช่วยกันที่ประคองแพตัวนี้ไว้
ครับ
<laughs> เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ประคองเนี่ยมันอาจจะไปตามน้ำได้
ไปตามน้ำเลยครับ
โอเคค่ะได้เวลาชิมแล้วแหละมาเร็วมาชิมกัน และนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งส่งอาหารให้กับหมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนา สิบสอง เวลาที่มีนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่นี่นะคะ อันนี้ก็ในส่วนของเลี้ยงไก่น้องมิงอันนี้ก็คือว่าเป็นของน้องมิงเองหรือว่าเป็นกลุ่มอะคะที่น้องมิงเลี้ยง
ครับ ของบ้านเองครับ
อ๋อของน้องมิงเองเลยแล้วน้องมิงเลี้ยงมานานแล้วยังตรงนี้ค่ะ
ครับ ห้าปีได้แล้ว
อ๋อห้าปีแล้วแล้วเราก็ส่งเนี่ยไก่ให้กับทางหมู่บ้านใช่ไหมคะ
ครับ ครับนักท่องเที่ยวที่มาครับ
อืมแล้วอย่างเงี้ยเราแรกๆเลยเราคิดยังไงถึงเราน่าจะทำตรงนี้ค่ะ
ไอ้เรียกเลี้ยงเล่นๆก่อนนะเลี้ยงไว้ชน
ก็คือเลี้ยงไก่ไก่นี่แหละอ๋อแต่เป็นไก่ชน
ไก่ชนครับ ครับ
แล้วแล้วอะไรถึงมาเปลี่ยนความคิดนะคะ
ไปหาของมาซื้อแรกๆครับ
ก็ซื้อไก่ที่เราเลี้ยงชนนั่นแหละเหรออ๋อ
ครับ
แล้วก็พอ
<laughs> เราเพาะเยอะเกินครับ
แล้วก็
เราขอมาซื้อแล้วก็เราขายเป็นกิโล
อ๋อแล้วคราวนี้เราก็เลยมามองเห็นแล้วแหละว่ามันน่าจะเป็นอาชีพได้เพราะว่าถ้าพูดถึงที่หมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนาสิบสองเนี่ยมันก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว
ครับ ครับ ครับ
ที่คนเขาก็นิยมเราก็เลยเป็นเลี้ยงไก่ตอนนี้ณปัจจุบันนี้มีกี่ตัวคะ
ประมาณร้อยกว่าตัว
โอ้ก็เยอะอยู่แล้วส่งกิโลนึงกิโลเท่าไหร่อะคะ
กิโลละร้อย
กิโลละร้อย
แต่ว่าต้องชั่งก่อนครับ
ต้องอ๋อต้องชั่งก่อนที่จะไป
ทำครับ
ทำมันเพื่อที่ว่าจะได้เอาน้ำหนักตรงนั้นไปเลย
ครับ
แล้วเนี่ยคิดว่า ครั้งหนึ่งอะได้รายได้เยอะไหม
บางทีถ้านักศึกษามาเข้ามาเขาขายเนี่ยเอาบางทีสามสิบกิโลสี่สิบกิโล
อ๋อก็เยอะอยู่เหมือนกัน
ครับ
แล้วมีปัญหาในเรื่องของการดูแลไก่หรือว่าการเลี้ยงไก่ไหมแบบเจอพวกโรคเจออะไรอย่างนี้ไหมคะ
เจอปีที่ผ่านมาตายเป็นร้อยกว่าตัว
อ๋อแล้วทำยังไงอะคราวนี้ พอตายอย่างนี้
ไม่มียา
อ๋อไม่มียา
ครับ
แสดงว่าเราก็เลี้ยงแบบแค่เลี้ยงเลี้ยงธรรมชาติเลยไม่ได้แบบว่ามีความรู้ไม่ได้มีความรู้วิธีการเลี้ยงไก่ที่ถูกต้องเป็นยังไงเรื่องของโรคก็เราก็ยังไม่มีทางรู้เลยใช่ไหมคะเอาแบบนี้เดี๋ยวพี่ส้นคิดว่าต้องมีหน่วยงานอะไรเนี่ยเข้ามาต้องให้การช่วยเหลือในเรื่องนี้เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะและนี่นะคะก็แค่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะที่เป็นแหล่งอาหารของหมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนาสิบสองนะคะซึ่งถือว่านอกจากที่เราได้มาเที่ยวที่นี่แล้วการที่มีอาชีพให้กับคนในหมู่บ้านเองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งการต่อยอดที่น้องๆจะได้มีอาชีพแล้วก็มีรายได้ค่ะนอกจากที่พี่ส้นนะคะจะพามาดูในโซนของการเลี้ยงไก่แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่ส้นนะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะไปดูในโซนของผักกันบ้างค่ะ
ธรรมชาติ ครับ วัคซีน ครับ ครับ
ผม จ่าสิบเอกพิสมัยงอทองชุดประสานงานหมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนาสิบสอง คือยินดี รับใช้พี่น้องประชาชนอยู่ที่หมู่บ้านจุฬาภรณ์สิบสอง เพราะว่าชุดของผมมานี้มางานมวลชนดูแลเรื่องพัฒนา ในของหน่วยขึ้นตรงคือกองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ายกัลยาคือในกลุ่มนี้คือผมให้แนะนำชาวบ้านก็คือถ้าไก่ เป็นโรคผมจะ ประสานงานให้ทางปศุสัตว์ ของอำเภอสุขิรินเข้ามาดูแล ให้กับชาวบ้านแต่ละครัวเรือนครับ
ตอนนี้นะคะเราจะไปดูแหล่งอาหารของหมู่บ้านจุฬาภรณ์ที่ใช้เป็นเมนูต่างๆเวลานักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่กันค่ะ
ปจู บุคคลอีกท่านหนึ่งที่คนในหมู่บ้านให้ความเคารพ ปจูนำความรู้ในเรื่องของการเกษตร มาถ่ายทอดให้กับเยาวชนในพื้นที่ ที่เรามีอยู่ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด โดยการทำในเรื่องของการเกษตรค่ะ เมื่อผลผลิตออกมาก็สามารถขายได้ มีทั้งรายได้ และใช้เวลาในช่วงของการเกิดโรคระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้เกิดประโยชน์อีกด้วย และเมื่อมีโอกาสมาเที่ยวที่หมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนา สิบสอง ก็อย่าลืมมาพักค้างคืนที่นี่กันด้วยนะคะ เมื่อตื่นเช้าขึ้นมาก็จะได้ไปชมทะเลหมอกที่สวนไม้ดอกเมืองหนาว รับรองได้ว่ารับโอโซนแบบเต็มอกกันอย่างแน่นอนค่ะ ได้เวลาที่พี่ซ่อนต้องเดินทางไปเที่ยวลำธารกันแล้วล่ะค่ะ พี่ๆที่นี่นะคะเขาบอกกับพี่ซ่อนว่าอีกหนึ่งกิจกรรมของหมู่บ้านก็คือ การที่ให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสที่นี่ และได้ปรุงอาหารจากชุดสำรับกรมสิบ ไฮไลท์ของอาหารชุดนี้ก็คือ การได้หุงข้าวในกระบอกไม้ไผ่ และริมรสอาหารที่มีเรื่องราวของความเป็นมาของฐานกรมสิบในสมัยก่อนด้วยค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเลยถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวมาก็จะได้แบบเรียนรู้ไปเลยกับวิถีชีวิตดั้งเดิม
ใช่ครับ
ซึ่งเมื่อกี้ที่เราได้คุยกันก็คือว่าการทำชุดเซตเมนูกลมสิบ
ครับ
นี่แหละวันนี้คุณผู้ชม
มาหุงข้าวกัน
หุงข้าวกับแบบเราจะกินกันแบบไม้ไผ่นี่แหละย้อนอดีตกันเลยวันๆกันทีเดียวเยอะไม่อยากหุงไม่ถูกเนี่ย
ใส่ข้าวข้าวสารทั้งหมดนี้แบ่งครึ่ง
ใส่ไปเลยใช่ไหม
ให้ให้ได้สองกระบอกครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะดูว่าวันนี้เราจะได้กินข้าวสุกสวยๆหรือว่าเราจะกินข้าวดิบ
ใส่ไปเลย ก็เราก็จะใส่ข้าวประมาณอ่าหนึ่งในสามประมาณนั้นนะครับ
ใส่ไปเลยนะ
ใส่ไปเลยครับ
มันใช้เวลาหุงนานไหมคะกระบอกเนี่ยเท่านี้
ก็อยู่ที่ไฟครับ ถ้าไฟมันดีๆก็
ได้แล้วยังเอ่ยลองแอบดู
ชั่วโมง กว่าๆใส่ได้อีกครับ
ใส่ได้อีกนะ
แบ่งแบ่ง
มันจะหมดแล้วนะ
แล้วก็ที่เหลือ อ่า ได้ได้
ได้ไหม
ได้ได้เลยครับ อ่า เดี๋ยวกรอบ
ได้แล้วได้แล้วให้ดูข้างในไม่ได้ใส่เต็มนะคะคุณผู้ชมนี่มาดูใกล้ๆไม่ได้ใส่เต็มนะ ใส่แค่ เห็นไหมเอ่ย <laughs> จะเห็นไหมเนี่ย คือใส่ปริมาณเท่านี้ข้าวสาร
ประมาณหนึ่งในสาม
หนึ่งในสามแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่น้ำลงไป
เดี๋ยวกรอกน้ำ
แล้วน้ำนี่ก็คือใส่เยอะไหมคะ
ใส่เกือบเต็มเลยครับ
น้ำใส่เกือบเต็มเลย ที่เห็นอยู่นี้นะคุณผู้ชมค่ะเราจะเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของที่นี่มากๆเลยเนี่ยเราก็ใช้ไม้ไผ่ที่มีอยู่แถวเขาเรียกว่าอะไรแล้วนะฐานกรมสิบเก่าใช่ไหมคะฐานทัพกรมสิบเก่าก็ซึ่งจะอยู่ในป่า นี่ใส่เท่านี้ เกลี่ยให้มันลงหน่อย แล้วเราต้องปิดฝาเลยไหมคะ นี่นี่มาดู เราจะเหลือไว้ประมาณเท่านี้ค่ะ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวพอมันสุกมันก็จะพองขึ้นมาเต็มกระบอกไม้ไผ่พอดีเลย ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะคุณผู้ชมค่ะที่พี่ส้นว่าหนึ่งคนที่มาเที่ยวก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของการทำเนี่ยเมนูชุดกลมสิบหรือว่าแล้วก็ย้อนอดีตวันๆว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้ชีวิตกันยังไงค่ะที่สำคัญนะคะพี่ส้นว่าถ้าใครที่มาแล้วก็ได้ลองทำเองเนี่ยก็สนุกแน่นอนเลยอะค่ะ นี่เราจะปิดฝาด้วย ใบตอง
ใบตอง
ปิดแบบนี้เลยเหรอ
ปิดแบบนี้ได้เลยใส่ได้เลย
ถ้ามองมองมันก็คล้ายๆกับว่า
ประมาณ
หุงข้าวหลาม
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นเอาละเดี๋ยวพี่ส้นจะพาไป พาไปนู่นนะ
เอาไป
พาไปหุง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับเซตเมนูกลมสิบนะคะซึ่งวันนี้ค่ะนี่เลยมีข้าวที่เมื่อกี้พี่ส้นได้หุงเรียบร้อยนะคะนี่ข้าวแล้วก็อันนี้เป็นซุปถั่วดูน่าทานมากๆเลยนี่ซุปถั่วอันนี้ไม่ใช่ของหวานนะคะแต่จะเป็นของคาวอันนี้เป็นเมนูที่แบบว่าถ้ามาที่นี่จะต้องรับประทานเลยละค่ะแล้วก็นี่เป็นอีกหนึ่งซุป ซุปคอมมิวนิสต์ใช่ไหมคะอันนี้ซุปคอมมิวนิสต์อ่าอันนี้ซุปคอมมิวนิสต์ก็จะเป็นเครื่องเทศสมุนไพรของที่นี่และอันนี้จะเป็นยำผักกรูดแล้วก็ไข่เจียว ผักลวกน้ำพริกน่าทานมากๆเลยคุณผู้ชมเนี่ยค่ะมันจะเป็นเอกลักษณ์จะทานแบบใน จานไม้ไผ่กระบอกไม้ไผ่แบบนี้นะคะ ว่าแล้วจะชิมแล้วนะ ชิมแล้วชิมแล้ว ข้าวแบบหุงออกมาได้ดีมากเลยดูดิแบบมันไม่ได้แฉะนะ ไหนดูซิ อืมหอมด้วย จะทาน นี่ต้องขึ้นต้องทานแบบกับไอสิ่งที่มัน ขึ้นชื่อ ถั่วนะพี่ต้องขอทานกับถั่วก่อนแล้วกัน เขาบอกว่าจะให้แบบว่าเราแบบย้อนยุคไหนๆเราจะต้องย้อนยุคแล้วใช่ไหมคะเราก็ต้องกินแบบโบราณค่ะล้างมือเรียบร้อยแล้วนะเมื่อกี้
วันนี้นะคะทำให้พี่ซ่อนได้รู้แล้วค่ะว่าทำไมหมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนา สิบสอง ถึงได้มีการท่องเที่ยวด้วยตัวของชุมชนเอง เพราะว่าที่นี่ค่ะมีการบริหารจัดการที่ดี มีผู้นำที่ดี ที่สำคัญทุกคนเดินไปในทางทิศทางเดียวกัน จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่ก่อตัวขึ้นมา ที่ต้องการให้พื้นที่ของชุมชน กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว ภายใต้เงื่อนไขการท่องเที่ยวที่มีอัตลักษณ์ มีความมีเสน่ห์ของเรื่องราวประวัติศาสตร์ ขนบธรรมเนียมประเพณี อาหารต่างๆ ตลอดจนมิตรไมตรีของชุมชนเองค่ะ จนปัจจุบันนะคะ ก็ได้มีหน่วยงานในภาครัฐเข้าไปช่วยส่งเสริมในด้านต่างๆ ทำให้หมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนา สิบสอง กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวหมู่บ้านที่มีความเข้มแข็ง ไม่ว่าสถานการณ์จะอยู่ในสภาวะแบบใด แต่หมู่บ้านแห่งนี้ก็อยู่ได้ค่ะ และพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนที่หมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนา สิบสอง ได้ทุกเมื่อ อย่าลืมนะคะ หากใครมีโอกาสมาเที่ยวในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ก็อย่าลืมมาที่อำเภอสุขีรินกันด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเราก็ได้เห็นว่าทุกภาคส่วนค่ะในพื้นที่นะคะพร้อมที่จะพัฒนาแล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจในพื้นที่ให้กระจายรายได้สู่พี่น้องในชุมชนค่ะเช่นเดียวกันค่ะในส่วนของหมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนา สิบสอง นะคะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องในหมู่บ้านก็ดีรวมไปถึงหน่วยงานราชการแล้วก็รวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวของพื้นที่นะคะก็พร้อมค่ะแล้วก็มีมาตรการที่จะดูแลนักท่องเที่ยวนะคะให้ความมั่นใจถ้าเกิดว่าคุณมาเที่ยวที่นี่ค่ะคุณจะได้ทั้งความประทับใจและที่สำคัญค่ะคุณจะได้รับมาตรการในเรื่องของการดูแลในเรื่องของโรคโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชมค่ะว่านี่นะคะก็คือเรื่องราวสิ่งดีๆค่ะที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะส่วนครั้งต่อไปนั้นค่ะพี่ต้นนะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะไปพบเรื่องราวอะไรในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นต้องติดตามรับชมกันในครั้งหน้านะคะวันนี้ค่ะพี่ต้นขอทิ้งท้ายนะคะกับภาพบรรยากาศของหมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนา สิบสอง อำเภอสุขีรินจังหวัดนราธิวาสค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
น้ำ